ถามต่อมาเออก็ถามในคลิปประเมินมูลคา่าด้วย P/E Ratio นะครับถามว่าแล้วถ้าเป็นของปีนี้ยังไม่มีตัวเลขกำไรสุทธิต่อหุ้นออกมาเราต้องประเมินมเผื่อทั้ง4ีคิวไหมคะก็ประเมินล่วงหน้าครับจริงๆแล้วเนี่ยการประเมินเอ,ออย่างนี้คือการประเมินใช้ P/E ประเมินเนี่ยนะครับ คำว่า E อคือ e a r n i n g เนาะ e a r n i n g เนี่ยต้องใช้ forward forward เพรว่าในอนาคตเสมอนะครับแนวเขาเสมอทีนี้คำว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อไหร่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางที่ดีที่สุดนะครับฟังดีๆนะทางที่ดีที่สุดนะคือผมพี่เข้าใว่ว่า,างงีเบพี่เข้าใจว่าคําถามเนี่ยถามในกรณีที่หุ้นบางตัวเบิร์ดขณะปีนี้เองเนี่ยกำไรต่อหุ้นก็ยังไม่ดีเลยนึกออกปะครับ อ่ากำลังก็ยังไม่ดีเลยนะครับงนี้เขาเลยงงว่าเอ๊ะจะประเมินออยังไงประมาณนี้นะเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับก็ <c oughs> พี่บอกว่าคีย์คือต้อง forward เขาเรียก forward earning นะครับเประมาณการกําไรในอนาคตเนี่ยในช่วงที่เขาเรียกว่า after crisis ไปแล้วก็คือหลังจากวิกฤตไปเลยครับประมาณนี้อครับหลังจากวิกฤตไปเลยแล้วก็ลองลองคิดย้อนดูว่า <c oughs> สมมติว่า บริษัทนี้จะพ้นวิกฤตในอีก2ปีข้างหน้าในอีก3ปีข้างหน้าสมมุตินะครับก็คิด forward PE ในปีนั้นไปเลยนะครับแล้วก็ลองดูว่าไอ้เราถ้าเราต้องถือหุ้นเนี่ยสปี3ปีเนี่ยนะมันมันจะผลตอบแทนที่เราคาดหวังเนี่ยจะคุ้มไหมประมาณนี้ครับก็คำนณวนประมาณนี้ครับอ่าโอเคขอบคุณนะครับ